ด่วนครับสดๆร้อนๆเลยครับวันนี้ มีคลิปคุณหมอคนหนึ่งในช่อง TikTok ครับ ถูกมิจฉาชีพล็อกจอมือถือไปโหลดแอปของมิจฉาชีพครับ เสร็จแล้วไม่รู้จะปิดเครื่องยังไงเพราะทัชสกรีนไม่ได้ กดปิดเครื่องไม่ได้นะครับ จะถอดซิมก็ถอดไม่ได้ ยิ่งถ้าคนที่ใช้เป็น eSIM อีก โอ้โห คราวนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลย ดังนั้นต้องมาฟัง EP วันนี้กันนะครับ ทุกท่านจะได้รู้วิธีป้องกันเมื่อเจอมิจฉาชีพทำแบบนี้นะครับ ก่อนหนึ่งขอแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ผมพันตำรวจโทวสุเทพเจอินทร์ชื่อเล่นชื่อรองเป็นไทยครับ ผมเป็นรองผู้กำกับการสายตรวจอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ผมมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในกรุงเทพมหานครนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำทุกวันเลยก็คือการทำไลฟ์รู้ทันมิจฉาชีพครับ ผมต้องการไม่ให้คนถูกมิจฉาชีพหลอก ผมเลยทำไลฟ์ออกมาไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ใน YouTube มีไลฟ์ให้ทุกท่านดูในทุกๆวันครับ นอกจากไลฟ์แล้วผมยังมีคลิปย้อนหลังให้ท่านเข้าไปติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok YouTube Facebook Instagram x.com นะครับ ถ้าเป็นคลิปเสียงมีขึ้น Spotify ด้วย ถ้าเป็น Podcast นะครับ มีขึ้น Apple Podcast กับ Google Podcast ทุกท่านไปติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ยิ่งทุกท่านติดตามเยอะเท่าไหร่ ยิ่งช่วยคนไทยได้เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ ยังไงฝากด้วยนะ ฝากไปช่วยติดตามทุกช่องทางก็ช่วยแชร์ อยากหาช่องผมให้เจอ พิมพ์ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกครับ ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก แล้วก็ search ใน Google เลยครับ แล้วก็จะเจอช่องของผม แล้วท่านก็จะสามารถที่จะมารับชมรับฟังนะครับ ความรู้ในการป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพได้ในทุกวันนะครับ ก็วันนี้ครับรู้ทันมิจ EP ที่ 282 มิจล็อกมือถือบวกวิธีแก้ครับ อย่างที่เกริ่นไปว่าวันนี้ด่วนมากๆเลย มีคุณหมอท่านหนึ่งผมนึกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่ดี ดังนั้นวิธีการที่ผมสอนให้ปิดเครื่องเนี่ยจึงสำคัญมากๆ แต่ก่อนอื่นผมอยากให้ทุกท่านไปดูคลิปของคุณหมอท่านนี้นะครับ ของคุณหมอท่านนี้เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ คุณหมอท่านนี้ชื่อว่าอะไรนะ ก่อพงหรือเปล่า ก่อพง37หรือเปล่า ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูคลิปให้ทุกท่านก่อน แป๊บหนึ่งนะ ทุกท่านครับ คือจะบอกว่า มิจฉาชีพมันจะโทรมาหาเราเนี่ย เคสคุณหมอท่านนี้ที่เขาโดนเนี่ย ก็คือการที่มิจฉาชีพโทรมาหา แล้วบอกว่า เป็นนะครับ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า ซึ่งผมคิดว่าคุณหมอเขารู้ทันนะ เขารู้ทันนะ เพราะเขาตั้งกล้องถ่ายคลิปไว้ แต่สิ่งที่เขาไม่คิดจะเจอก็คือการที่เขาไปเล่นด้วยกับมิจฉาชีพ แล้วก็ไปกดไปโหลดแอปตามนะครับ สุดท้ายครับ เจอมิจฉาชีพมันซ้อนแผน ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะ เอ๊ะน่าจะมิจฉาชีพแน่เลยไหนลองเล่นกับมันดูซิ อยากรู้ว่าวิธีการของมันจะมาแบบไหน สุดท้ายไปโหลดแอปของมันครับไปโหลดแอปของมันเรียบร้อยเลยครับโดนล็อกมือถือนะครับก็เอาเป็นว่าเราไม่รู้ว่า เคสเนี่ยคุณหมอเขาลองเล่นลองทำตามเพราะว่ามีการตั้งกล้องถ่ายไว้แต่สุดท้ายครับ ถูกมิจฉาชีพนะครับล็อกมือถือแล้วไม่รู้จะปิดเครื่องยังไงมาดูคลิปกับไปพร้อมกันกับผมนะคลิปนี้นะครับทุกท่านพร้อมนะครับพร้อมดูด้วยกันนะ ขออนุญาตกดเริ่มคลิปเลยนะครับ เพิ่มเสียงครับ
พี่คะ
ฮัลโหลครับพี่ได้ยินไหม ครับ แต่เราก็จะขึ้นสักครู่นะครับเพราะว่า
เห็นไหมครับว่าคุณหมอเขาจะปิด
มันช้าหน่อย ลงได้
เขาจะพยายามถอดซิมเขาทำไม่ได้ เขาถอดซิมไม่ได้นะครับแล้วเขาก็ปิดเครื่องไม่ได้ นะครับเห็นไหม เจอมิจฉาชีพล็อกหน้าจอมือถือเสร็จ จะปิดเครื่องปิดไม่ได้จะทำยังไงดีจะถอดซิมถอดเคสออกมาก่อน
ครับ
ถอดเคสออกมาก่อนก็ไม่ได้นะครับ
แต่เราก็จะขึ้นสักครู่นะครับ
ทำยังไงดีนะครับทำไม่ได้คุณหมอมี2คลิปแล้วก็นี่เป็นคลิปที่2ครับเนี่ยคุณหมอพยายามจะปิดเครื่องเห็นไหมหน้าจอถูกล็อกไว้ละ มิจฉาชีพมันล็อกหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเลยคุณหมอตกใจเฮ้ยทำไงดีจะปิดก็ปิดไม่ได้ เนี่ย นะครับ สุดท้ายทำอะไรไม่ได้แล้วก็ตกใจจับมือถือแบบเฮ้ยทำยังไงทำยังไง นี่แหละคือสิ่งที่มิจฉาชีพมันใช้อยู่ทุกวันนี้แล้วมีคนถูกล็อกมือถือถูกดูดข้อมูลครับบางคนถูกแฮ็กแอปการเงินแอปธนาคารบางคนเจอเอารูปภาพอะไรไปหมดเลยสุดท้ายโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วก็เสียเงินเสียทองไปนะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งคุณหมอเพิ่งโพสต์เมื่อ9ชั่วโมงที่แล้วเลยนะครับเนี่ยเพิ่งคุณหมอลักพงศ์นะครับขออนุญาตคุณหมอด้วยนะเพิ่งโพสต์เมื่อ9ชั่วโมงที่แล้วนะครับโดนมิจฉาชีพล็อกมือถือแบบนี้นะครับอ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่งคลิปที่1นะครับ ก็คือคุณหมอเนี่ยเล่นมือถืออยู่นะครับแล้วก็อยู่ดีไปโหลดแอปมิจฉาชีพกดเปิดขึ้นมา ทำอะไรไม่ได้พยายามจะถอดซิมพยายามจะปิดเครื่องก็ทำไม่ได้นะครับ
แต่เราก็จะขึ้นสักครู่นะครับ
เนี่ย แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกกดปุ๊บไม่ปิด
เพราะว่า มันช้าหน่อย
จะหาเข็มจิ้มซิมก็หาไม่เจอนะครับจะทำยังไงดีจะเปิด Airplane Mode ก็ทำไม่ได้นะครับปิดเครื่องก็ไม่ได้ทำยังไงดี คลิปที่2ก็ยังทำไม่ได้ครับก็ยังเนี่ยพยายามจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับหน้าจอถูกล็อก จะกดปิดเนี่ยคนทักก็บอกทำไม่ได้เลยปิดไม่ได้เลยทำไงดี นะครับ เนี่ยลอง search ดูลอง search ดูทำยังไงดี ก็เห็นไหมครับถ้าเหตุการณ์นี้เกิดกับทุกท่านจะทำอย่างไรครับ ดีเลยที่วันนี้ทุกท่านมาดูไลฟ์รู้ทันมิจวันนี้ ใครที่นั่งดูอยู่ถือว่าโชคดีมากๆ ถ้าเกิดเหตุการณ์โดนล็อกมือถือแบบในคลิปที่คุณหมอเพิ่งโดนวันนี้สดๆร้อนๆเราจะปิดเครื่องของเราอย่างไร เอาเครื่องนี้ก่อนเลย เอาเครื่องนี้ก่อนเลย เครื่องที่ผมถืออยู่นี้ เครื่องที่ผมถืออยู่นี่คือเครื่องXiaomi นะครับ Xiaomi ก็เป็น Android ครับ เป็น Android จะมีวิธีปิด 3 แบบครับ วิธีปิด 3 แบบ แบบที่ 1 คือการกดปุ่มปิดค้างไว้ยาวๆจนกว่าจะดับไป แบบที่ 2 คือการกดเพิ่มเสียงพร้อมกับปิดค้างไว้ยาวๆ จนกว่าจะดับไปนะครับทำไมผมถึงโดนแจ้งเตือนว่าไลฟ์ไม่ได้นะครับ โอเค Violate Community Guideline แบบที่ 2 คือกดปิดแบบนี้จนกว่าจะดับไป แบบที่ 3 คือกดลงพร้อมกับกดปิดแบบนี้จนกว่าจะดับไปนะครับ กดปิดพร้อมกดลงแบบนี้จนกว่าจะดับไปเนี่ยครับมี 3 วิธีนี้นะครับ แบบวิธีที่ 1 คือการกดปุ่มปิดแบบนี้ค้างไว้จนกว่าจะดับ แบบที่ 2 คือเพิ่มเสียงกับปิดค้างไว้จนกว่าจะดับ แบบที่ 3 คือกดลดเสียงพร้อมปิดค้างไว้จนกว่าจะดับ Android แต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน ดังนั้นทุกท่านต้องลองมือถือของตัวเอง หลังจากจบคลิปนี้ไปลองกดนะครับ เครื่องนี้มาผมจะลองแบบที่ 1 คือก่อน คือการกดปุ่มปิดค้างไว้ทำไมต้องปิดแบบนี้ครับ เพราะว่าเวลาที่เราถูกมิจฉาชีพล็อกมือถือเอาไว้ครับ เราจะไม่สามารถทัชสกรีนได้ เราจะไม่สามารถกดปิดอะไรได้ ดังนั้นการกดปิดทำได้อย่างเดียวครับ คือการกดปุ่มด้านข้างเนี่ยยังกดได้อยู่นะครับ ผมจะลองกดปิดให้ทุกท่านดูนะครับ ผมกดค้างไว้แบบนี้ ดูซิว่าเครื่องนี้จะดับไปไหม ผมกดค้างไว้ ค้างไว้จนกว่าจะดับนะครับ ห้ามปล่อย
ขออภัย
ดับไปแล้วครับ Xiaomi ปิดแบบนี้นะครับ ปิดด้วยการกดค้างไว้แล้วมันก็จะ restart ขึ้นมาเอง แบบนี้ท่านจะตัดการเชื่อมต่อของมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ทำได้1เครื่องแล้วนะ เครื่องที่2ครับ พอดีผมมีมือถืออยู่กับตัวเองตอนนี้3เครื่องนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเก่าผมนานมากๆแล้วนะครับ เอาไว้เป็นเครื่องสำรอง อันนี้คือหัวเว่ยนะครับ หัวเว่ยปิดยังไงอ่ะ ผมลองกดปุ่มปิดค้างไว้นะ ทุกท่านสังเกตนะว่าผมจะไม่ทัชสกรีนเลย ผมลองกดปุ่มปิดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้แบบนี้ ดูซิว่าหัวเว่ยจะดับไหมนะครับ กดค้างไว้อย่างนี้เลย ทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับ ปุ่มปิดอยู่ข้างเนี่ย ดูซิอ่ะ หัวเว่ยก็ดับเหมือนกันนะครับ หัวเว่ยดับเหมือนกัน โอเค แสดงว่าหัวเว่ยเสี่ยวมี่กดปิดค้างไว้แบบนี้ดับไปนะครับ ซึ่งง่ายมากๆ ซัมซุงล่ะ ซัมซุง มีมือถือซัมซุงไหมเนี่ยไม่มี งั้นขออนุญาตใช้แท็บเล็ตซัมซุงแล้วกันนะครับ มีแท็บเล็ตซัมซุงอยู่กับตัวอยู่นะครับ ซัมซุงนะครับ ลองดูนะ อันนี้แท็บเล็ตซัมซุง ผมจะกดปิดตรงนี้ค้างไว้นะครับ ลองดูครับ ปึ๊บ ผมกดปิดค้างไว้นะกดปุ่มปิดค้างไว้ของ Samsung ดูซิว่าจะดับไหม นะครับ ไม่ดับนะครับกดค้างไว้ไม่ดับ Samsung เนี่ยกดปุ่มปิดอย่างเดียวจะไม่ดับนะที่ผมลองหลายเครื่องนะ เนี่ยไม่ดับเห็นไหมแค่หน้าจอดับเฉยๆเดี๋ยวลองดูนะว่าจะดับไหมอันนี้ Samsung นะครับทุกท่านเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ ไม่ดับนะครับไม่ดับ แค่หน้าจอดับเฉยๆแต่เครื่องไม่ดับดังนั้นที่ผมบอกไปเนาะมี3วิธี กดปุ่มปิดค้างไว้พร้อมกับลดเสียง กดปุ่มปิดไว้พร้อมกับเพิ่มเสียงนะครับเดี๋ยวเราจะลองกดปุ่มปิดค้างไว้พร้อมกับลดเสียงก่อนว่า Samsung ทำได้ไหม ปึ๊บ ผม ทุกท่านวิธีสังเกตถ้าท่านกดปุ่มปิดพร้อมกับลดเสียงหรือเพิ่มเสียงค้างไว้ ถ้ามันขึ้นนะครับ ถ้ามันขึ้นเป็นรูปแบบว่ามีให้ปิดแสดงว่ามันจะปิดไปแล้วครับดับไปแล้วครับ สรุป Samsung เนี่ยทุกท่านต้องกดลดเสียงพร้อมกับปิดค้างไว้นี่ restart เรียบร้อยเห็นไหม ถ้า Samsung นะทุกท่านต้องกดปิดพร้อมกับลดเสียงค้างไว้2ปุ่มจนกว่าจะ restart มาแบบนี้อันเนี้ยปลอดภัยเรียบร้อยนะครับก็แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับบางเครื่องต้องกดปุ่มปิดค้างไว้อย่างเดียวจนกว่าจะดับบางเครื่องต้องเพิ่มเสียงกับปิดค้างไว้บางเครื่องต้องลดเสียงกับปิดค้างไว้สังเกตนะครับวิธีกดยังไงนะข้างจอถ้ากดปุ่มปิดค้างไว้อย่างเงี้ยดับ ถ้ากดอันนี้2นิ้วแบบนี้เพิ่มเสียงกับปิดค้างไว้จนกว่าจะดับหรือลดเสียงกับปิดค้างไว้จนกว่าจะดับ เดี๋ยวจบ EP วันนี้ทุกท่านไปลองทำมือถือตัวเองทุกคนเลยนะไปลองทำเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันไหนวันหนึ่งเราจะเจอเคสแบบที่คุณหมอท่านนี้เจอ เดี๋ยวผมเครื่อง restart เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูใหม่นะครับไม่รู้ว่าวันไหนวันหนึ่งเราจะเจอแบบที่คุณหมอท่านนี้เจอถ้าเราไม่เคยลองเราวันที่เราโดนเนี่ยเราจะมีอาการแบบคุณหมอเลยคือทำอะไรไม่ถูกนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยสิ่งที่คุณหมอโดนก็คือพอจะปิดเครื่องปิดไม่ได้ครับกดซ้ายกดขวากดซ้ายกดขวากดอะไรก็ไม่ได้เลยไม่รู้จะทำยังไงเพราะไม่มีวิธีทำในคลิปยังพูดเลยว่าลอง search ข้อมูลหน่อยลอง search ข้อมูลหน่อยนี่แหละผมทำมาให้ดูแล้วนะครับกดปุ่มปิดค้างไว้1นะ2ลองดูแบบเปิดเสียงกับปิด ค้างไว้3ก็คือลองปิดเสียงลดเสียงกับ ปิดค้างไว้แบบนี้นะครับ iPhone ดีกว่า iPhone ยากหน่อย iPhone ยากหน่อย iPhone น่ะมันมีหลายรุ่นถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆบางรุ่นกดแค่ลดเสียงกับปิดค้างไว้ก็ดับละบางรุ่นกดแค่ลดเสียงกับปิดไว้ก็ดับบางรุ่นกดปิดค้างไว้ก็ดับนะครับรุ่นเก่าๆแล้วแต่รุ่นใหม่ยากที่สุดครับ รุ่นใหม่ถ้าท่านอยากจะปิดเสียง iPhone ท่านต้องนับแบบนี้นะ ท่านต้องนับแบบนี้ เพิ่มเสียงปล่อย ลดเสียง ปล่อย และกดปุ่มปิดค้างจนกว่าจะดับไปนะครับ ทุกท่านดูนะ iPhone เนี่ยถ้ากดปุ่มปิดค้างไว้ปุ่มเดียว มันจะขึ้น Siri ขึ้นมาเห็นไหมมันจะปิดไม่ได้ เห็นไหมมันจะขึ้นอย่างเงี้ยกดยังไงก็ไม่ปิด ถ้ากดลดเสียงก็กดปิดค้างไว้นะครับ iPhone มันจะขึ้นเป็นฉุกเฉิน แล้วทุกท่านก็จะตกใจบอกเฮ้ยทำไมมันไม่ปิดนะฮะทำไมมันไม่ปิด iPhone ถ้าจะปิดต้อง เพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียงฝั่งนี้ เพิ่มเสียง เพิ่มเสียงปล่อย ลดเสียงปล่อย และกดปุ่มปิดค้างไว้จนกว่าเครื่องจะดับนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ทุกท่านดูนะ ผมทำให้ทุกท่านดู ทำฝั่งนี้นะ ผมจะ พอดีปุ่มผมมันอยู่สองฝั่ง อันเนี้ยเพิ่มเสียงอยู่ตรงนี้ ลดเสียงอยู่ตรงนี้และปิดอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวทุกท่านดูนะ เพิ่มเสียงปล่อย ลดเสียงปล่อย และกดปุ่มปิดค้างไว้ มันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้ท่านกดจนกว่าจะดับไปแล้วขึ้นเป็น Apple นะครับ นี่คือการ ปลด ตัดสัญญาณมิจฉาชีพในแบบฉบับการรีสตาร์ทเครื่องของ iPhone พอจอท่านดับไปท่านก็กดค้างไว้จนกว่าจะมี Apple ขึ้นมา แบบนี้ท่านตัดสัญญาณมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมเห็นไหม ทุกท่านเดี๋ยวต้องไปลองนะ ทั้ง Android ทั้ง iPhone วิธีต่างกัน iPhone ทำยังไง เพิ่มเสียงปล่อย ลดเสียงปล่อย และกดปิดค้างไว้จนกว่าจอจะดับนะครับ จนกว่าจอจะดับ เดี๋ยวผมลองรีสตาร์ทใหม่ครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวทำให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งเผื่อใครไม่ทันยังไงมาดูย้อนหลังได้ แล้วเดี๋ยวไปลองทำนะครับ ต้องไปลองทำเพราะท่านจะได้รู้วิธี เพราะไม่งั้นท่านเจอแบบคุณหมอท่านเนี่ย ท่านจะทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ เนี่ยคุณหมอเจอมิจฉาชีพมันล็อกเครื่องมือถือเห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บไม่รู้จะปิดยังไงเลย โอ้ขอบคุณคุณหมูน้อยตัวเล็กด้วยนะครับ เห็นไหมไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย ถอดเคสก็แล้วถอดซิมก็แล้วก็ทำไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะครับ เนี่ย เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาทัชสกรีนก็ไม่ได้ มิจฉาชีพก็พูดอยู่ในโทรศัพท์ว่าแบบเสียงก็ออกมาระหว่างรอโหลดข้อมูลสักครู่นะครับ คุณหมอเขารู้ทันแล้วนะว่าเจอมิจฉาชีพ แต่อยากจะปิดเครื่องทำไม่ได้นะครับอ่ะมาดูกันอีกรอบนะ ถ้าเป็นหัวเว่ยกับเสี่ยวมี่ง่ายมากๆ คือการกดปุ่มปิดค้างไว้จนกว่าจะดับไปอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ หัวเว่ยกดปุ่มปิดค้างไว้อย่างเดียวนะ มันจะขึ้นแบบนี้ก็กดค้างไว้ห้ามปล่อย ห้ามปล่อย จนกว่า จอจะดับไปถ้าจอดับแบบนี้ปล่อยได้นะครับ แล้วสักพักมันก็จะขึ้นหน้าโหลดข้อมูลแบบนี้ อันนี้ท่านตัดสัญญาณมันเรียบร้อยแล้ว หลังจากตัดสัญญาณได้ท่านก็ค่อยเอาไปลบแอปออกหรือไปร้านโทรศัพท์ ให้เขาช่วยล้างเครื่องออก ท่านก็จะไม่เจอแอปมิจฉาชีพ ล็อกมือถือท่านอีกแล้วนะครับ ก็แค่นี้เองท่านก็จะปลอดภัยและตัดสัญญาณมันไปตอนนั้น แล้วถ้ามันโทรมาใหม่ก็ไม่ต้องคุยกับมันนะครับอ่ะแล้วถ้า Samsung อีกรอบหนึ่งนะ Samsung เป็นการเพิ่มเสียง นะครับ Samsung ชุบ โอเค Samsung 2 ปุ่มครับก็คือปุ่มปิดพร้อมกับ เพิ่มเสียงหรือลดเสียง น่าจะลดเสียงนะอีกรอบหนึ่ง โอเค Samsung เป็นการกดปุ่มปิดพร้อมกับลดเสียงไว้จนกว่าหน้าจอจะดับไปนะครับเรียบร้อยครับ Samsung ปุ่มปิดทุกท่านเห็นไหมปุ่มปิดอยู่ด้านบนนะ แล้วก็ลดเสียงก็คือกดอย่างเงี้ยค้างไว้2นิ้วเห็นไหมพอมันดับเรียบร้อยมันก็จะขึ้นแบบนี้อันเนี้ยตัดสัญญาณมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะ EP วันนี้ผมอยากให้ทุกท่านดูจบแล้วต้องไปลองทำต้องไปลองเพราะว่าเวลาที่เจอมิจฉาชีพมันล็อกเครื่องเราทำอะไรไม่ถูกจริงๆเชื่อไหมว่าผมเคยมีตำรวจโทรมาหาผมอย่างนี้แหละไม่รู้จะทำยังไงเลยถอดซิมก็ไม่ได้ ปิด Wi-Fi ก็ไม่ได้เพราะมันโดนล็อกหมดเลยต้องวิ่งไปอยู่กลางสนามหญ้านะครับเอามือถือหย่อนน้ำกลัวว่าจะถูกมิจฉาชีพมันเอาข้อมูลไปนะครับพอโทรมาหาผมผมบอกปิดแบบนี้ปิดแบบนี้นะกดแบบนี้สุดท้ายเขาปิดได้นะครับก็ตามที่ย้ำกันให้ดู iPhone อีกรอบหนึ่งให้ดู iPhone อีกรอบหนึ่ง iPhone จะยากหน่อยนะครับบางรุ่นกดแค่ปิดค้างไว้ก็ได้จนกว่าจะดับบางรุ่นกดเพิ่มเสียงลดเสียงและปิดค้างไว้บางรุ่นกดลดเสียงกับปิดค้างไว้ iPhone ท่านก็ต้องไปลองเหมือนกันแต่รุ่นใหม่ๆกดเหมือนกันเลยครับคือกดอะไรครับกดเพิ่มเสียงปล่อยลดเสียงปล่อยและกดปุ่มปิดค้างไว้ก็จะขึ้นแบบนี้จนกว่าจะดับไปห้ามปล่อย เพิ่มเสียงปล่อยลดเสียงปล่อยและปิดค้างไว้จนกว่าจอจะดับไป พอจอดับไปครับท่านก็กดเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะขึ้น Apple แบบนี้ปลอดภัยเรียบร้อยนะครับกดแบบนี้ท่านปลอดภัยเรียบร้อยตัดสัญญาณที่มิจฉาชีพมันดูดข้อมูลเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นท่านต้องซ้อมให้คุ้นเคยท่านต้องซ้อมก่อนเกิดเหตุวันนี้ดู EP นี้จบไปลองดูเลยครับไปลองกดมือถือของท่านให้ท่านมั่นใจว่าท่านสามารถปิดเครื่องได้ถ้าวันใดวันหนึ่งท่านเผลอไปเจอแอปมิจฉาชีพ คุณอัมบอกว่าลองแล้วค่ะ vivo ใช้ปุ่มลดเสียง กับปุ่มเปิดปิด ก็คือปุ่มลดเสียงพร้อมกับปุ่มปิดถูกไหมครับ vivo ขอบคุณมากๆนะครับ Samsung ลดเสียงพร้อมกับปิดนะครับ Huawei กับ Xiaomi กดปุ่มปิดค้างไว้ มันจะมีบางรุ่นที่ต้องกดเพิ่มเสียงกับปิดค้างไว้ทุกท่านอาจจะต้องลองนะครับต้องลองนะยังไงเดี๋ยวไปลองนะครับทุกท่านท่านจะได้ปลอดภัยและจะได้รู้วิธีการนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านเลยนะครับไปลองซ้อมกันดูนะก็ย้ำอีกครั้งครับย้ำอีกครั้งเดี๋ยวผมสรุปคลิป EP วันนี้แล้วจะได้ stop record เพื่อให้คนมาดูย้อนหลังเอาไปทำตามกันได้นะครับก็รู้ทันมิตร EP ที่282ครับมิจล็อกมือถือบวกวิธีแก้วันนี้ครับคุณหมอท่านหนึ่งชื่อคุณหมอลักษณ์พงศ์ครับ คุยกับมิจฉาชีพการไฟฟ้าครับโทรมาบอกว่าเป็นการไฟฟ้าแล้วจะคืนค่ามิเตอร์ให้สุดท้ายให้โหลดแอปพลิเคชันซึ่งผมคิดว่าคุณหมอก็น่าจะรู้ไกลๆเพราะคุณหมอมีการถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับมีการถ่ายวิดีโอเอาไว้ให้เพื่อนที่อยู่ด้วยช่วยถ่ายเอาไว้ด้วยอาจจะอยากรู้ว่ามิจฉาชีพมันทำอย่างไรแต่สิ่งที่คุณหมอไม่ทันได้ตั้งตัวก็คือไม่คิดว่าแอปของมิจฉาชีพมันจะล็อกเครื่องคุณหมอจนทำให้ไม่สามารถทัชสกรีนได้ไม่สามารถออกจากแอปได้ไม่สามารถปิดเครื่องได้ดังนั้นคุณหมอเลยทำอะไรไม่ถูกจะถอดซิมจะปิด Wi-Fi ก็ทำไม่ได้ต้องรีบ search Google ในการหาว่าจะปิดยังไงดังนั้นวันนี้ทุกคนที่ดู EP วันนี้โชคดีมากๆครับก็อันนี้คลิปคุณหมอนะครับเนี่ยเขาพยายามกดปิดและปลายสายมิจฉาชีพก็พูดอยู่ว่า รอโหลดข้อมูลสักครู่นะสุดท้ายคุณหมอปิดไม่ได้จริงๆนะเนี่ยคุณหมอพยายามปิดถอดเคสเนี่ยกดปิดเอามันกลายเป็นแคปหน้าจอเฉยเลยเฮ้ยปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ตกใจครับเพราะไม่เคยซ้อมพอไม่เคยซ้อมเห็นไหม พยายามถอดเคสพยายามจะถอดซิมก็ทำไม่ได้คุณหมอมาโพสต์วันนี้เองนะครับเพิ่งเกิดเรื่องวันนี้เลยก็เอาเป็นว่าทุกท่านมาดูอีกครั้งหนึ่งการปิดเครื่อง ถ้าเป็นหัวเว่ยปิดเครื่องอย่างไรหัวเว่ยกับเสี่ยวหมีกดปุ่มปิดอย่างนี้ค้างไว้ครับค้างไว้จนกว่าจะดับไปนะครับจนกว่าจะดับไป เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้ท่านก็ไม่ต้องตกใจครับปล่อยให้ กดปล่อยสบายๆเลยจนกว่ามันจะดับอ่ะดับเรียบร้อยเห็นไหม สบายใจละดับเรียบร้อยนะครับอันนี้หัวเว่ยนะอ่ะเอาเสี่ยวหมี่เครื่องนี้ที่ผมเปิดคลิปคุณหมอให้ดูก็ได้เหมือนกันครับกดปุ่มปิดค้างไว้เนี่ยผมกดปุ่มปิดค้างไว้ จนกว่าจะดับไปมันจะขึ้นแบบนี้ถ้าขึ้นแบบนี้ท่านก็กดไว้จนกว่ามันจะดับนะครับถ้าเจอมิจฉาชีพล็อกเครื่องก็ปิดได้เห็นไหมเสี่ยวหมี่ก็ปิดได้เรียบร้อย นะครับเรียบร้อยละอ่ะต่อไป ซัมซุงครับซัมซุงโอ้โหผมนี่มีเกือบทุกยี่ห้อนะครับ ซัมซุงกด ลดเสียงฝั่งนี้นะลดเสียงอันนี้เพิ่มเสียงอันนี้ลดเสียงลดเสียงกับปิดค้างไว้ครับซึ่ง vivo เมื่อกี้มีท่านที่ลองแล้วบอกเหมือนกัน กดปิดพร้อมกับลดเสียงค้างไว้จนกว่าจะดับไปครับอันนี้ซัมซุงนะเนี่ยพอมันขึ้นแบบนี้ท่านรู้เลยว่าเดี๋ยวมันก็จะดับละ นี่พอมันดับแล้วท่านลองกดปุ่มเปิดมันจะขึ้นโลโก้กลับมา ถ้าขึ้นเป็นโลโก้กลับมาเมื่อไหร่นั่นแหละท่านตัดสัญญาณมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ ขึ้นโลโก้แบบนี้ปลอดภัยเรียบร้อยนะครับก็นี่แหละครับวิธีการตัดของ Android นะกด3อย่างปิดค้างไว้หัวเว่ย เสี่ยวหมีกดลดเสียงพร้อมกับปิดเสียงไอ้กับปิดเครื่องลดเสียงพร้อมกับปิดเครื่อง Samsung Vivo ผมไม่แน่ใจว่า Oppo ก็เหมือนกันไหมแต่จะมีบางรุ่น Samsung บางรุ่นก็ต้องกดเพิ่มเสียงและปิดค้างไว้ท่านต้องไปหาให้เจอว่ามือถือของท่านทำยังไงอย่าตกใจกลัวครับลองทำก่อนลองปิดก่อนลองซ้อมมือก่อน iPhone ยากหน่อยครับ iPhone จำเป็นจังหวะนะครับ เพิ่มเสียงปล่อยลดเสียงปล่อยและกดปุ่มปิดค้างไว้อันนี้ไม่ได้ถ้าไม่ขึ้นปิดอย่างเงี้ยไม่ได้เอาใหม่นะ เพิ่มเสียงปล่อย ลดเสียงปล่อย และกดปุ่มปิดค้างไว้ ขึ้นแบบนี้กดค้างไว้จนกว่ามันจะดับไปนะครับ จนกว่าเครื่องโทรศัพท์เราจะดับไป ห้ามปล่อยนะครับ เพิ่มเสียงปล่อย ลดเสียงปล่อย และกดปุ่มปิดค้างไว้ จนกว่าจะดับไปนะครับ แล้วก็พอดับไปเสร็จท่านลองกดเปิด มันจะขึ้นโลโก้ Apple แบบนี้ปลอดภัยแล้วครับ ตัดสัญญาณมิจฉาชีพเรียบร้อย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับ ใครที่ดูย้อนหลังจะเห็นถึงตอนนี้ ส่วนคนที่อยู่ในไลฟ์เดี๋ยวพูดคุยกันต่ออีกนิดหน่อย ลองเล่าประสบการณ์หรือลองพูดกันหน่อยว่าเครื่องของใครเคยลองปิดเครื่องแบบนี้ได้แล้วบ้างนะครับ ก็ผมขออนุญาต stop record live นะครับ ยังไงช่วยผมแชร์ ช่วยผมส่งต่อเลยนะ จะได้ช่วยคนได้เยอะๆ